เห็นไหมคะหนอนจุบจับจุบจับเลย ดิดจุบจับจุบจับนั่นคือหนอนล้วนๆเลยอะค่ะ เขายังไม่ฟื้นจากยานะคะ ที่อ้อยวางยาซึมมาตอนที่จับเขาอะค่ะ ก็เดี๋ยวจะเมื่อกี้ล้างแผลแล้ว ล้างแผลกับน้ำยานี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่ ใส่ยาไอเนี้ยค่ะ คอปเปอร์ คอปเปอร์เนี่ย ใส่ยาฆ่าหนอน โอ้กระพริบตาอยู่ <laughs> ก็ น้อยก็ไม่มั่นใจนะคะ ว่าน้องไอแดงก็ไม่ไอ้นั่นมันใส่ยาอยู่นะ อ้อยใส่ยาแก้อักเสบให้ไว้ค่ะในนี้ ก็เดี๋ยวกะว่าเขาตื่นเดี๋ยวเขาค่อยกินไง แต่เบื้องต้นก็ล้างทำความสะอาดแผลให้แล้ว แล้วก็ กลิ่นแบบ สุดยอด เดี๋ยวจะใส่ยาให้ก่อนนะคะ เบื้องต้นเนาะ อ้อยไม่มั่นใจว่าน้องต้องแอดมิดหรือเปล่าอะค่ะ อ๋อ แล้วก็จะให้ดูที่หาง พ่อจ๋า พ่อช่วยช่วยขยับกรงให้น้องหน่อยค่ะ จะให้จะถ่ายที่หางหน่อย มันหนัก โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคือจะให้ดูว่าหางของน้องก็โดนฟันนะคะ โดนฟันจนหางขาดอะ อืม นี่ไง นี่ เนี่ยค่ะ คือแต่เพียงแต่ว่ามันโดนหลายวันแล้วไง แผลมันก็เลยเริ่มที่จะแห้ง แต่หมานี่เป็นหมาพันธุ์ไทย มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ว่าจะเป็นหมาหางกุดแบบหมาลูกผสม
ถูกตัด
ถูกตัด ถูกฟัน
เออ
ถูกฟันนี่แหละ เนี่ยค่ะ เพราะตั้งหลายวันแล้วอ่ะ คือแผลเป็นหนอนแล้วอ่ะ มันก็แสดงว่าน้องโดนทำร้ายมาหลายวันแล้ว อย่าให้แมวเข้าสิ
เอาแล้วบอสก็เปิด
น้องบอกว่าให้ขยับกรงขยับกรง
ขยับไปไหน
ขยับขึ้นนู้นหน่อย โอเคได้ละ ได้แล้วที่รัก นะค่ะ ซึ่งอาการโดยรวมของน้องเนี่ยคือสภาพแย่มากอะค่ะ อ้อยก็เลยไม่มั่นใจว่าน้องจะต้องแอดมิดหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของหมอ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นก็จะให้กินยาฆ่าเชื้อก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ยาฆ่าหนอนให้น้องเนาะ ก็ต้องขอความเมตตาจากทุกๆท่านนะคะ ในการช่วยเหลือน้อง อ้อยก็เจอแต่เคสหนักๆก็ ถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือจากหลายๆท่านนะคะ อ้อยไม่มีปัญญาไม่มีกำลังที่จะดูแลเด็กๆได้เลยอะค่ะ ก็ต้องขอความอนุเคราะห์จากทุกท่านช่วยเหลือน้อง อ้อยก็ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรเนาะ ขอเรียกว่าบุญรอดก็แล้วกันนะคะ ขอให้เขารอดเหมือนชื่อของเขาเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านเมตตาน้องบุญรอดด้วยนะคะ อ้อยรวบรวมงบได้สักสี่ห้าพัน ก็จะรีบพาน้องไปโรงพยาบาลเลยค่ะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้านะคะ ที่ให้ความเมตตากับเด็กๆในบ้านสิชลเสมอมานะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ